มาซับเลย พริกแดง ต่อต่อ
กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งมะม่วงแผ่นคือเก่าพี่น้อง ตอนที่ว่าเฮ็ดมาไว้เนาะ ใส่กล่องฝาเมี้ยน มื้อนี้สิมาแกะตากแดดพี่น้อง ให้เบิ่งนำแม่น้อยเด้อพี่น้อง
ว่าจั่งใดก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังแกะบักม่วงแผ่น
อันนี้ม่วงที่เฮ็ดเมี้ยนมื้อนั้นเนาะ โอ้ย มุดลง เจ้า
เดี๋ยวไปถืกแดดมันก็ออกดอก
บ่ แล้วจักกล่อง
บ่ได้นับ
โอ้ย แม่นี่มันมาตอม ตอมไม่ตอ
ไม่ตอม ไม่ตอม
ตอมไม่เตียน มันบานเนาะ หลังจากที่เฮ็ดไว้มื้อนั้นพี่น้อง ได้ประมาณอยู่ 50-60 กล่องเนาะ เป็นแน่เนาะ
ไม่ใช่ นั่นแหละ เออ ประมาณนี้
แต่ก็มันกาม ตาก นี่ตากแดดแต่ชุดหนึ่งบ่
เออ ตากให้มันแห้ง
เฮ็ดจั่งใดมันกามแดดก็มาแกะออกจากกล่องพี่น้อง
ตากมัน
แกะออกจากกล่อง แล้วก็นำตากแดด เบิ่งวิธีแกะ นี่คือมันกามเลยอะเนาะ อ๋อ แกะออก
แกะแล้วก็มาตาก
ตากแดดให้มันแห้ง
เขาบอกมาตัดหญ้าใหญ่ใส่
มื้อแลงก็ได้กินแล้วนี่มันแดดกาม
ตากไว้
แดดแฮงมันแห้ง มื้อแลงก็ได้กินเลย
มื้อเช้ามันก็ไปซื้อบักม่วง
อันนี้คือตัวมันแห้ง มันแห้งแล้วเนาะ นี่จักแดดอันนี้ สองแดดนี่แม่นบ่
แดดเดียว
โอ้ แดดเดียว
เดียวสองแดดนี่
แดดที่สองก็กู้ได้เนาะ มื้อใดไปเก็บอีก
ฮะ
เก็บบักม่วง
โอ้ มื้อนี้ยังบ่ได้ลงไปเบิ่งอยู่ มันหล่นอยู่บ่ บอกป้าแล้วไปเก็บเอาอยู่
ใส่กรงนั้นบ่
หล่นอยู่ดอก แต่ว่ายามเว็นอันพวกไอ้สมก็ลงไปเก็บ
มื้อใดจะไปเก็บส่วนไว้เด้อ
เออ
อยากสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
มื้ออื่นเช้า
ว่าม่วงมันดกบ่
มื้อนี้
มันโดนหลายบ่นะ
มันสิเริ่มบางแล้วเด้หน่อย มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะ ข้อยจั่งสิลงไป สิไปเก็บมื้อนี้
เบิ่งสิแกะ แกะจั่งใดวะ โอ้ มันกะ มันแกะง่ายเนาะ
ถ้าแกะเช้าๆ มันแฮ่งแกะง่าย
ว่า ข้อยจัก คันข้อยจักข้อยก็มาแกะถ่าอยู่ดอก
นี่ล่ะ แกะออก อย่าให้มันขาดเด้อ แกะไปแล้วว่าติ
แกะแล้วกล่องเก็บนี่คืน เฮ็ด ไปเฮ็ดใหม่อีก บ่ทันได้อาบน้ำ หรือว่าสิอาบน้ำ เข้างาน เปลี่ยนได้มื้อนี้ อันนี้คือม่วงที่ต้มไว้มื้อนั้นเด้อพี่น้อง ที่ต้มเมี้ยนมื้อนั้นน้อยเด้อ บ่ได้ถ่ายตอนนั้นเนาะ ออกไปเฮ็ดงาน พาไปเฮ็ดงานพี่น้อง แต่มื้อนี้น้อยนำมาถ่าย ตอนแกะสิไปตากแดดเด้อมื้อนี้ ที่คลิปก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าพี่น้องที่น้อยถ่าย กวนเป็นต้มนะ มาใส่กล่องปลาเมี้ยนแบบนี้ หลังจากมันแห้งแล้วมันกาบแน่ เพิ่นก็มานำแกะออกไปตากแดด ตากแดดปลาเมี้ยนมื้อแลงก็ได้กินแล้ว น้ำกาบเนาะ แห้งเนาะ แดดแห้งเนาะ หลายกล่องอยู่พี่น้อง ประมาณ 40-50 หม้อที่ว่าหม้อลวกมื้อนั้นบ่อยู่พี่น้อง หม้อเดียวหั่นบ่ ที่ว่าหม้อลวก หม้อกวนมื้อนั้นบ่ ว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเพิ่มอยู่บ่นี่ โอ้ โอ้ กวนใหม่อีก เพิ่มใหม่อีก บ่ เพิ่นเอาไปออกไปตากแดดพี่น้อง วิธีการดอก โอ้ ง่ายอยู่เว้ย อ้าว ดอกแล้วก็นำไปตากแดดปะเมี้ยนพี่น้องประมาณสองแดด แล้วก็นำมาเกาะมาพัน เอาไปกินแห้งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้อยอยู่ไทยตัวเพิ่นพัน ตัวพันใบเนาะหรือว่าตัวมันแห้งแล้วนะ อันนี้ตัวเดิมเฮ็ดใหม่เนาะ อันนี้ต้นแห้งแล้วพันปะใบ ตากแดด ข้อยว่า ต้มใส่น้ำตาลข้อยว่าแฮ่งสิแซ่บข้อยว่า เอาใส่กะทิไปซะ อันนี้คือตากแดดปะเมี้ยนพี่น้องมันแห้ง
หรือว่ามันตัดหญ้ามันไงมาใส่ เนี่ย
ที่การเฮ็ดก็บ่ได้ยากนะพี่น้องต้มแต่ม่วงกันบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่กะทิได้ต้มแต่ม่วงก็แซ่บแล้วพี่น้อง ก่อนแต่ม่วงเนาะ แล้วก็นำมาใส่กล่องปะไว้แบบนี้พี่น้อง ให้มันกามประมาณ มันกามหรือว่า นั่นได้เอามาแกะออก จากกล่องแล้วก็ไปนำไปตากแดด นั่นคือ นำไปตากแดดตามนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่แดงก็ได้กินแล้วมันแดดร้อน แห้งแบบนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน้อยไปถ่ายเอา หม่องที่น้อยไปเก็บ มะม่วงพี่น้องต้นม่วงว่าสิดกบ่ แต่น้อยสิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้น้อยก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หน่อยเด้อบาย